อ่า สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นคาบวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งอ่าวันนี้เราจะเริ่มบทที่สองในหนังสือของเราอยู่หน้าที่สี่สิบแปดเด็กๆดูหน้าที่สี่สิบแปดได้เลยนะคะอ่าทางเด็กๆทางบ้านนะคะ ก็ดูในพอยต์ครูก็ได้ หรือว่าจะดูในหนังสือของตัวเองก็ได้นะลูกสี่สิบแปด เป็นเหตุการณ์สำคัญของครอบครัวครอบครัว อ่าเด็กๆจะได้เรียนรู้เหตุการณ์สำคัญของครอบครัวที่เกิดขึ้นในอดีต บางเหตุการณ์เป็นสิ่งที่มีผลกระทบต่อตัวเราในปัจจุบัน และบางเหตุการณ์ก็เป็นสิ่งที่ลูกหลานเราควรจดจำและก็ภูมิใจลูกเราถึงได้เรียนบทนี้นะ ในหน้าที่ สี่สิบแปด อ่าให้เด็กดู ดูรูปในหน้าที่ สี่สิบแปด เห็นไหมลูก อันนี้เป็นกิจกรรมนำสู่การเรียนเห็นไหม เขาเขียนในกระดานว่านักเรียนใหม่อ่าเด็กดูในหน้าที่ สี่สิบแปด นะชื่อเด็กหญิงมีนาใจงามเห็นไหม เด็กๆดูภาพแล้วลองคาดเดาดูซิว่ามีนาย้ายย้ายโรงเรียนเพราะเหตุใดอ่าเด็กคิดว่าการที่เด็กเด็กหญิงมีนาหรือว่าเด็กหญิงคนหนึ่งย้ายเหตุย้ายโรงเรียนเพราะเหตุอะไรลูก อ่า อ่าบางครั้งพ่อกับแม่ย้ายที่ทำงานก็ได้ย้ายโรงเรียนไหมลูก
บุ๋มค่ะ
ย้ายบางครั้ง
หน้าที่เท่าไหร่
เออบางครั้งอะไรบางครั้งเราย้ายบ้านเราก็ได้ย้ายโรงเรียนไหมลูกย้ายอ่ะบางครั้งเราต้องย้ายไปอยู่กับคุณตาคุณยายแล้วไหมลูกย้ายเห็นไหมลูก เรามาดูซิ อ่า ดังนั้นเรามาดูว่ามันจะมีเหตุผลอะไรที่เด็กหญิงมีนาใจงามคนนี้เขาย้ายโรงเรียนนะลูกเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกัน ใคร เข้ามาแล้วต่อไปหน้าสี่สิบเก้าอ่าเด็กๆเปิดดูหน้าสี่สิบเก้าถัดมาเลย ในช่วงเวลาจากอดีตถึงปัจจุบันแต่ละครอบครัวมีเหตุการณ์สำคัญที่จดที่ควรจดจำ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในครอบครัวเช่นความขยันหมั่นเพียรของปู่ย่าตายายในการทำงานเพื่อสร้างครอบครัว การพัฒนาอาชีพที่บรรพบุรุษได้เริ่มไว้ให้มีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นเป็นต้นนะลูกสิ่งเหล่านี้ทำให้ครอบครัวของเราอยู่สุขสบายมาจนถึงทุกวันนี้ อ่าเราไปดูว่าเห็นไหมลูกในรูปเด็กๆดูในหน้าสี่สิบเก้าในรูปดูในพอยก็ได้ลูกไอ้เด็กจะเห็นรูปบรรพบุรุษเห็นไหมลูกอ่า รูปซ้ายมือสุดนี่เป็นร้านเครื่องเขียนตั้งแต่สมัยปู่เลยนะลูกเขาบอกว่าปู่เปิดร้านขายหนังสือเล็กๆพอมารุ่นพ่อเราขวามือเห็นไหมลูกขวามือภาพบน เป็นรูปอ่าต่อมาก็ขยายร้านเป็นตึกแถวเห็นไหมลูกร้านขายหนังสือจากร้านขายปู่ของปู่ขายเป็นร้านเล็กๆต่อมาเป็นตึกแถวสูงพอมาเป็นรุ่นลูกเห็นไหมรุ่นลูกทำเป็นอะไรบริษัทผลิตหนังสือเลยเห็นไหมลูกเห็นไหม ในความขยันและความซื่อสัตย์เป็นคุณธรรมนำสู่ความก้าวหน้าทางอาชีพเห็นไหมลูกนี่คือการทำงานหรือว่าช่วงเวลาจากอดีตถึงปัจจุบันเห็นไหมลูกมีผล ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเห็นไหมลูกอ่า และนอกจากนี้นะเด็กๆในแต่ละครอบครัวอาจจะมีเหตุการณ์สำคัญที่มีผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นการย้ายบ้านอ่าเห็นไหมลูกการย้ายบ้านก็ทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นเราย้ายบ้านปุ๊บเราก็ต้องย้ายโรงเรียนอ่าบางครั้งคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องย้ายที่ทำงานด้วยเพราะว่าบ้านไกลใช่ไหมลูกอ่าบางครั้งอะไรอีกทีนี้ย้ายกลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัดเห็นไหมลูกดังนั้นก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงพอเราย้ายบ้านปุ๊บเราย้ายโรงเรียนใหม่ เราก็ไปเจอเพื่อนใหม่เห็นไหมลูกอ่าไปเจอเพื่อนใหม่เพื่อนบ้านใหม่อีกเห็นไหมดังนั้นนั่นคือการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการย้ายโรงเรียนหรือว่าการเสียบุคคลในครอบครัว อ่าการเสียบุคคลในครอบครัวอย่างเช่นเราเคยอยู่กับคุณยายคุณย่าใช่ไหมลูกอ่า บางครั้งคุณย่าอาจจะเสียใช่ไหมลูกนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงในครอบครัวพอคุณย่าเสียปุ๊บเราอาจจะต้องย้ายบ้านมาอยู่อะไรมาอยู่ต่างจังหวัดอ่าไปอยู่บ้านอีกหลังนึงกับคุณยายก็ได้ใช่ไหมลูกเพราะคุณย่าเสียเห็นไหมดังนั้นนั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในครอบครัวนั่นคือตัวอย่าง และเรามาต้องมาเรียนรู้เหตุการณ์เหล่านี้เพื่อที่จะทำให้เราเข้าใจครอบครัวของเรามากยิ่งขึ้นนะบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมหนูย้ายโรงเรียนบ่อยจังเลยอ่าเห็นไหมลูก บางครั้งมันเกิดการเปลี่ยนแปลงในครอบครัวหลายสาเหตุและเราก็ต้องสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ใช่ไหมลูกอ่า นี่มาดูเหตุการณ์ต่อไปในหน้าที่ ห้าสิบอ่าเด็กๆเปิดไปหน้าห้าสิบจะเห็นครอบครัวนั่งหน้า เออนี่เหตุการณ์นี่นี่คำตอบของมีนาอยู่ตรงนี้หนูชื่อมีนาค่ะอ่าแม่เล่าให้หนูฟังว่าเมื่อตอนหนูยังเล็กๆครอบครัวของเราอาศัยอยู่ที่จังหวัดอยุธยาเห็นไหมลูกใกล้ๆเราปทุมธานีตรงนี้เอง บ้านของเราเป็นบ้านไม้ตั้งอยู่ใกล้ริมแม่น้ำ แต่ต่อมาพ่อต้องย้ายมาทำงานที่กรุงเทพอ่ะแม่และหนูจึงต้องย้ายมาที่กรุงเทพแม่เล่าให้ฟังว่าบ้านหลังเดิมของเราที่กรุงเทพเป็นบ้านชั้นเดียว แต่เมื่อครอบครัวของเรามีสมาชิกเพิ่มขึ้น คือน้องไม้และคุณตาคุณยายก็ย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพด้วย ทำให้บ้านของเราคับแคบพ่อและแม่จึงปลูกบ้านใหม่ทำเป็นบ้านตึกสองชั้นและมีห้องสำหรับทุกคนอ่าเด็กๆดูสิว่า เหตุการณ์ก็ยังไม่จบอ่า แล้วเขาบอกว่า พ่อกับแม่บอกว่าบ้านของเราถึงจะหลังไม่ใหญ่แต่ก็ทำให้ครอบครัวของเราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเพราะทุกคนในครอบครัวรักและสามัคคีกันอ่าเด็กๆได้เหตุผลที่จะตอบคุณครูบุ๋มได้หรือยังว่าทำไมมีนาถึงย้ายโรงเรียนลูก อ่าทางบ้านว่ายังไงลูก อ่าเพราะคุณพ่อต้องย้ายมาทำงานที่กรุงเทพและก็ต้องทำก็ต้องย้ายมาอยู่อะไรก็ต้องย้ายบ้านอ่าย้ายบ้าน อ่าย้ายที่ทำงานก็ต้องย้ายบ้านมาที่กรุงเทพอีกทีนี้ก็เอาลูกใช่ไหมเอามีนามาด้วยทีนี้แต่บ้านมีนาเป็นบ้านแค่ชั้นเดียวใช่ไหมลูกแต่มีน้องชายแล้วก็คุณตาคุณยายเข้ามาอยู่อีกดังนั้นบ้านชั้นเดียวมันคับแคบคุณพ่อก็ซื้อบ้านปลูกบ้านหลังใหม่ไปสองชั้นเห็นไหมลูกนี่คือข้อมูลของน้องมีนาอ่า นี่และวันนี้เราก็จะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าห้าสิบสี่ อ่าเด็กๆจะสังเกตว่าเราข้ามแบบฝึกหัดไปสองอันเพราะว่า มันเป็นเหตุการณ์เออที่ต้องให้เด็กๆสอบถามเยอะแยะเลยคุณครูก็เลยข้าม วันนี้จะเป็นการทำแบบทดสอบแบบใหม่ ปกติคุณครูบุ๋มจะอ่านโจทย์แล้วก็อ่านช้อยแล้วก็จะถามเด็กๆว่าตอบกอไก่ขอไข่หรือคอควายแต่ครั้งนี้คุณครูบุ๋มจะไม่ถามเด็กๆไม่ต้องบอกคำตอบว่าตัวเองกากอไก่ขอไข่หรือคอควายให้เด็กกาลงไปเลยอ่าแล้วคุณครูบุ๋มก็จะอ่านข้อสองต่อไปปุ๊บอ่านจบเด็กๆกาครูบุ๋มก็จะอ่านข้อสามต่อไปอ่านจบเด็กๆก็กาไม่ต้องบอกคำตอบกันอ่าและ ถ้าเราทำหน้าห้าสิบสี่เสร็จแล้ววันนี้คุณครูบุ๋มก็จะให้เด็กถ่ายรูปหน้าห้าสิบสี่นี้แหละมาส่งมาที่อัลบั้มห้องคุณครูบุ๋มจะตรวจให้คะแนนเองอ่าดังนั้นเราจะไม่รู้ว่าข้อไหนถูกใช่ไหมลูกอ่าสิบคะแนนเดี๋ยวค่อยไปพูดกันตอนถ่ายภาพ แบบทดสอบในหน้าห้าสิบสี่เด็กๆเปิดหรือยังลูกหน้าห้าสิบสี่ อ่าให้เด็กเปิดแล้วนะ ใครที่ยังไม่เปิดเปิดเลยนะทางบ้านหน้าห้าสิบสี่จะการไม่ทัน ห้าสิบสี่ข้อที่หนึ่ง อ่ามันเป็นแบบทดสอบให้กากบาทเด็กๆต้องกากบาทนะลูกข้อที่หนึ่งดูหมายเลขหนึ่งนะอย่ากาข้อมั่วนะดูหมายเลขหนึ่งไทย ข้อใดไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้สมาชิกในบ้านมีจำนวนลดลง ข้อใดไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้สมาชิกในบ้านมีจำนวนลดลงกอไก่ย้ายบ้านขอไข่ตายคอควายเกิดอ่าเด็กๆกาลงไปเลย ไม่
โคควายเกิด
อะไรไม่พูดว่าเราตอบอะไรลูกกาเลย อ่า เวลาเราทำข้อสอบกลางภาคและปลายภาคที่โรงเรียนเป็นเหตุการณ์ปกติเราจะทำแบบนี้กับลูกเวลาเราสอบในห้องคุณครูจะอ่านให้ก่อนปหนึ่งแต่ปสองเด็กต้องอ่านเอง นี่แหละสอบเสมือนจริงเลย อ่าให้เด็กกาแล้วคุณครูบุ๋มขอไปข้อที่สอง อ่าข้อที่สอง เลขสองนะเพราะเหตุใดเราจึงควรศึกษาเหตุการณ์สำคัญของครอบครัว เพราะเหตุใดเราจึงควรศึกษาเหตุการณ์สำคัญของครอบครัว กอไก่เพื่อเล่าให้เพื่อนฟัง ขอไข่เพื่อเป็นที่รักของครอบครัว คอควายเพื่อปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงอ่ากอไก่เพื่อเล่าให้เพื่อนฟัง ขอไข่เพื่อเป็นที่รักของครอบครัว คอควายเพื่อปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงอ่ะเด็กๆกาลงไปได้เลยข้อที่สอง อ่า โอเคให้เด็กกาแล้วนะ ข้อที่สามหมายเลขสาม เหตุการณ์ใดทำให้เกิดความเศร้ากอไก่ญาติผู้ใหญ่เสียชีวิตขอไข่พ่อปลูกบ้านใหม่ คอควายสัตว์เลี้ยงคลอดลูกข้อที่สามเหตุการณ์ใดทำให้เกิดความเศร้ากอไก่ญาติผู้ใหญ่เสียชีวิตขอไข่พ่อปลูกบ้านใหม่คอควายสัตว์เลี้ยงคลอดลูก อ่าเด็กๆกาข้อสามลงได้เลยค่ะลูก อ่าต่อไปข้อที่สี่ หมายเลขสี่นะเลขสี่ไทยมันเป็นข้อที่เรียงลงมานะลูก ข้อสี่ดูเลขดีๆนะข้อสี่พ่อถ้าพ่อเคยถูกสุนัขกัดนักเรียนควรทำอย่างไรกอไก่ไม่เลี้ยงสุนัขขอไข่ไม่เข้าใกล้สุนัขจรจัด คอควายใช้ไม้ใช้ไม้ไล่ไล่ตีสุนัขที่เข้าใกล้ ข้อที่สี่ถ้าพ่อเคยถูกสุนัขกัดนักเรียนควรทำอย่างไรกอไก่ไม่เลี้ยงสุนัขขอไข่ไม่เข้าใกล้สุนัขจรจัดคอควายใช้ไม้ไล่ตีสุนัขที่เข้าใกล้ อาเด็กๆกาข้อที่สี่เลย ใช่เราจะไม่ลอกกัน เราจะไม่พูดว่าเราตอบอะไร นี่แหละเหมือนเหมือนเสมือนเราสอบจริงเลย ถ้าเหตุการณ์ปกติเราจะสอบจริงที่โรงเรียนแบบนี้ลูกทุกวิชาปหนึ่งเราจะอ่านให้ก่อนครูจะอ่านให้ก่อน แต่ปสองเราต้องอ่านเองแล้วดังนั้นถ้าใครอ่านหนังสือไม่ออกทำข้อสอบไม่ได้อ่าต่อไปครูบุกไปข้อห้านะหมายเลขห้าคือข้อห้า ข้อห้าข้อใดไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่เกิดผลกระทบต่อนักเรียนข้อใดไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดผลกระทบต่อนักเรียนกอไก่ยายตายขอไข่แม่คลอดน้องคอควายเพื่อนถูกครูตี ข้อใดไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดผลกระทบต่อนักเรียนกอไก่ยายตายขอไข่แม่คลอดน้องคอควายเพื่อนถูกครูตี อ่าเด็กๆสามารถกาได้เลยลูก ต่อไปข้อที่หกแล้วนะ วันนี้ของเราจะเป็นแค่ทำแบบทดสอบเก็บคะแนนข้อที่หก เหตุการณ์ใดในครอบครัวที่น่าภาคภูมิใจ กอไก่เรียนอยู่ในโรงเรียนที่มีชื่อเสียง ขอไข่พ่อแม่ประกอบอาชีพสุจริต คอควายพ่อแม่ปลูกบ้านหลังใหญ่ ข้อหกเหตุการณ์ใดในครอบครัวที่น่าภาคภูมิใจ กอไก่เรียนอยู่ในโรงเรียนที่มีชื่อเสียง ขอไข่พ่อแม่ประกอบอาชีพสุจริต คอควายพ่อแม่ปลูกบ้านหลังใหญ่ อ่าเด็กๆกาไปเลยข้อที่หกค่ะ ตั้งสติดีๆ แล้วฟังดีๆ ตั้งสติ โจทย์เราถามหาอะไรนะลูก ข้อที่เจ็ดนะทีนี้ วันนี้คุณบุ๋มจะเก็บคะแนน ถ้าพ่อแม่หย่าร้างกันลูกควรทำอย่างไร ข้อเจ็ดถ้าพ่อแม่หย่าร้างกันลูกควรทำอย่างไร กอไก่หนีออกจากบ้าน ขอไข่ไม่พูดกับพ่อแม่ คอควายยอมรับการตัดสินใจของท่าน ข้อที่เจ็ดถ้าพ่อแม่หย่าร้างกันลูกควรทำอย่างไร กอไก่หนีออกจากบ้าน ขอไข่ไม่พูดกับพ่อแม่ คอควายยอมรับการตัดสินใจของท่าน อ่า เด็กๆก็กาลงไปเลยค่ะ ข้อที่เจ็ด ต่อไปข้อที่แปด หมายเลขแปดนะ นักเรียนดูแบบอย่างที่ดีจากใคร ข้อแปด นักเรียนดูแบบอย่างที่ดีจากใคร กอไก่เพื่อน ขอไข่พ่อแม่ คอควายคนข้างบ้าน ข้อแปด นักเรียนดูแบบอย่างที่ดีจากใคร กอไก่เพื่อน ขอไข่พ่อแม่ คอควายคนข้างบ้าน อ่า ครูเชื่อว่าข้อที่แปดเด็กจะต้องถูกทุกคนแน่นอน ต่อไปข้อที่เก้า ถ้าบรรพบุรุษประกอบอาชีพที่สุจริตแต่ยากจน นักเรียนควรรู้สึกอย่างไร กอไก่ภาคภูมิใจ ขอไข่อับอาย คอควายรังเกียจ ข้อที่เก้า ถ้าบรรพบุรุษประกอบอาชีพที่สุจริตยากจน นักเรียนควรรู้สึกอย่างไร กอไก่ภาคภูมิใจ ขอไข่อับอาย คอควายรังเกียจ
ไก่
อ่าโอเคเด็กๆกาข้อเก้านะ ข้อที่สิบคือข้อสุดท้ายแล้ว ถ้านักเรียนต้องพบเพื่อนใหม่เพราะย้ายโรงเรียน นักเรียนควรทำอย่างไร กอไก่รอให้เพื่อนเข้ามาทักทาย ขอไข่ทักทายเพื่อนก่อน คอควายไม่สนใจใครเลย ข้อที่สิบถ้านักเรียนต้องพบเพื่อนใหม่เพราะย้ายโรงเรียน นักเรียนควรทำอย่างไร กอไก่รอให้เพื่อนเข้ามาทักทาย ขอไข่ทักทายเพื่อนก่อน คอควายไม่สนใจใครเลย อ่า ข้อที่สิบนะ อันนี้สิบข้อ สำหรับวันนี้ไหนใครยังไม่ทันคุณครูบุ๋มจะอ่าน อ่านคุณครูบุ๋มจะทบทวนให้ใครไม่ทันข้อไหนมีไหมลูกทางบ้าน มีไหมคะ
สองข้อค่ะ
ข้อไหนคะ อ่า มีคนไม่ทันข้อไหนไหมลูกคุณครูจะ อ่านให้อีกรอบหนึ่ง
ข้อหนึ่งกับข้อสองค่ะ
ข้อหนึ่งข้อสองโอเคนะ มีแค่ในข้อหนึ่งกับข้อสองนะ ข้อที่หนึ่งข้อใดไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้สมาชิกในบ้านมีจำนวนลดลง กอไก่ย้ายบ้าน ขอไข่ตาย คอควายเกิด อ่าเด็กกาลงไปเลยข้อที่หนึ่ง อ่า ต่อไปข้อที่สองนะคะ เพราะเหตุใดเราจึงควรศึกษาเหตุการณ์สำคัญของครอบครัว กอไก่เพื่อเล่าให้เพื่อนฟัง ขอไข่เพื่อเป็นที่รักของครอบครัว คอควายเพื่อปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง อ่า โอเค ครบสองข้อทุกคนทางบ้านทันใช่ไหมลูก อ่า ทีนี้มาดูภาระงานของเราวันนี้ วันนี้เราสอบเก็บคะแนนสิบข้อ อ่า เราจะได้คะแนนที่รวดเร็วก็คือถ่ายรูปส่งนี่แหละลูกทำ อ่า ภาระงานวันนี้เราทำแบบทดสอบที่สองในหน้าห้าสิบสี่ที่เราทำเมื่อกี้
ไก่
ได้ ที่เราทำเมื่อกี้ในคาบ ให้เด็กถ่ายรูปแล้วก็ส่งลงในไลน์กลุ่มห้องเลยนะลูก คุณครูบุ๋มจะตรวจเองแล้วก็เก็บคะแนนสิบคะแนน อ่า เด็กๆถ่ายรูปหน้าที่เด็กๆทำวันนี้นะลูก อ่า นั่นแหละใช่
วัน
สำหรับวันนี้คุณครูบุ๋มมาเก็บคะแนน อ่า สำหรับวันนี้คุณครูบุ๋มขอ จบ การเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะลูก
ขอรูปส่งห้อง
ใช่ วันนี้คุณครูบุ๋มมาเก็บคะแนนขอ
สาม
วันนี้คุณครูบุ๋มขอจบการเรียนประวัติศาสตร์นะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปหน้าห้าสิบสี่ลงในกลุ่มไลน์นะ คุณครูบุ๋มจะสร้างให้ อ่า และสำหรับวันนี้คุณครูบุ๋มขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ
บ๊ายบายสวัสดี
สวัสดีค่ะ